เวอร์กิล ฟาน ไดจ์ค ปราการหลังคนสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ออกมาอธิบายถึงเบื้องหลังการตัดสินใจของตนเองที่เลือกย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แทนที่จะไปอยู่กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือสิงโตน้ำเงินครามเชลซี วันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆมาฟังบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆจากเจ้าตัวในเรื่องนี้กันแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ฟาน ไดจ์คเป็นหนึ่งในปราการหลังที่เนื้อหอมมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้สมัยที่เขาลงเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนเข้าตาหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ แน่นอนว่าในตอนนั้นทั้งลิเวอร์พูลเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต่างก็มองหาปราการหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพตัวเลือกแรกที่พวกเขาทั้งสามทีมหันมามองจึงมีชื่อของฟาน ไดจ์คโผล่ขึ้นมาโดดเด่นกว่าคนอื่นๆตัวฟาน ไดจ์คเองก็ออกมายอมรับว่าเขาทั้งได้รับข้อเสนอจากเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือมือทองของซิตี้และอันโตนิโอ คอนเต้นายใหญ่จอมแท็กติกที่เวลานั้นยังคุมทีมสิงห์บลูอยู่ ทว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกปัดทั้งสองสโมสรดังกล่าวเพื่อเลือกย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเพราะชายที่ชื่อเยอร์เก้น คล็อปป์ ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ยอมทุ่มเงินระดับเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์คว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ทำให้เขากลายมาเป็นกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกณเวลานั้นก่อนที่สถิติดังกล่าวจะถูกแฮร์รี่แม็กไกวร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำลายไปในเวลาต่อมา ทั้งนี้ฟาน ไดจ์คที่ตอนนี้ได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกมาครอบครองก็ได้เล่าย้อนความเปิดใจถึงตอนที่ตัดสินใจย้ายออกจากเซาท์แฮมป์ตัน ผมมีโอกาสจะย้ายไปอยู่กับทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะ ฟาน ไดจ์คกล่าว เมื่อคุณเปรียบเทียบสโมสรต่างๆคุณต้องมองดูประวัติศาสตร์ของพวกเขาดูเมืองดูทีมในปัจจุบันและดูแผนการในอนาคตอันใกล้ของทีมเหล่านั้นด้วย ทว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องพิจารณาไปที่ผู้จัดการทีมและเยอร์เก้น คล็อปป์ก็คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมสุดท้ายแล้วผมถึงเลือกย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล คล็อปป์มีบางอย่างที่พิเศษมันอาจจะเป็นความกระตือรือร้นของเขาหรือบางทีอาจจะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมของเขาก็ได้ บางครั้งผมก็นั่งลงและคิดว่าเขาได้ทำอะไรไปบ้างหรือเขามีอะไรที่มากกว่าคนอื่นๆผมคิดว่ามันคือการบริหารจัดการคนของเขาทุกวันนี้เรื่องนั้นมีความสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดในฟุตบอลคล็อปป์ทำให้คุณรู้สึกพิเศษเขามีความสุขอย่างมากเมื่อเห็นคุณมาที่สโมสรในตอนเช้ามันอาจจะฟังดูงี่เง่าแต่มันเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีให้กับนักเตะ ทั้งนี้นอกจากความรักที่เขารู้สึกได้จากคล็อปป์แล้ว ฟานไดจ์คก็ยังได้เปิดเผยอีกว่านายใหญ่ชาวเยอรมันไม่เคยกลัวที่จะต้องเล่นบทร้ายเช่นเดียวกัน หากถึงเวลาที่จำเป็น เขาสวมกอดนักเตะทุกคนหลังเกม มันอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่มันทำให้นักเตะทุกคนรู้สึกดี วันต่อมาเขาก็สามารถทุบคุณต่อหน้าทีมในการฝึกซ้อมได้ แต่คุณต้องยอมรับเรื่องนั้นด้วย เพราะคุณรู้ว่ามันไม่ใช่การกระทำเพราะเรื่องส่วนตัว นั่นคือเรื่องที่เขาต้องการเรียกร้องอย่างมากจากพวกเราทั้งหมด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดอย่างไรกันบ้างกับบทให้สัมภาษณ์ของฟาน ไดจ์คในครั้งนี้ แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ